สวัสดีครับ ไฟต์คลาสสิกครับ รายการที่จะนำเอาศึกมวยโลกแห่งความทรงจำในอดีต กลับมาย้อนรำลึกความมันและความคลาสสิกกันอีกครั้งทุกวันพุธทางเพจกีฬาเดลินิวส์นะครับ สัปดาห์นี้ย้อนกลับไปเมื่อ สิบเก้า ปีที่แล้วครับ มวยชิงแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวท สี่ สถาบันนะครับ เป็นไฟต์ล้างตาครับระหว่างเลนน็อกซ์ ลูอิสกับฮาซิม ระห์มานนะครับ เจอกันเป็นไฟต์ที่สองนะครับ นี่คือภาพการชกจากไฟต์แรกครับ โดยเป็นไฟต์ที่เรียกว่าพลิกล็อกที่สุดแห่งปีครับ เดอะริงนี่ยกย่องว่าเป็นไฟต์ที่พลิกล็อกที่สุดแห่งปีในปีนั้นนะครับ นี่ครับฮาซิม ระห์มานครับ ก่อนชกเป็นรอง ยี่สิบเอ็ด ครับ ปรากฏว่ายกที่ห้าครับ ต่อยขวาตูมเดียวครับ พลิกล็อกครับแย่งแชมป์โลกไปจากเลนน็อกซ์ ลูอิสนะครับ ในการชกเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน ปีพันเอ่อปี สองพันหนึ่ง นะครับ เรียกว่า พลิกล็อกป่นปี้ครับ ในการชกไฟต์นั้นครับ แล้วก็ เจ็ด เดือนต่อมาครับ นี่คือไฟต์ล้างตาของทั้งคู่นะครับ ไฟต์แรกนั้นชกกันที่เมืองกัวเต็งนะครับ ในประเทศแอฟริกาใต้นะครับ นานๆจะมีมวยไปต่อยกันที่แอฟริกาใต้สักทีครับ โดยเฉพาะ มวยชิงแชมป์โลกรุ่นเฮฟวีเวทนะครับ แต่ว่าไฟต์นี้นะครับ มาต่อยกันที่มัณฑะเลย์เบย์รีสอร์ทแอนด์คาสิโนในลาสเวกัส รัฐเนวาดาสหรัฐอเมริกานะครับ นี่คือผู้ท้าชิงในวันนั้นครับ ชนะ สามสิบแปด แพ้ สอง เสมอ หนึ่ง ครับ สถิติของลูอิสวันนั้นครับ แล้วก็ น็อกเอาท์ ยี่สิบเก้า นะครับ ขึ้นมาในฐานะผู้ท้าชิงครับ เลนน็อกซ์ ลูอิสนะครับ เป็นนักชกชาวอังกฤษเชื้อสายจาเมกานะครับ วันนี้ในไฟต์นี้ถ้าเขาชนะนี่จะเป็นอีกคนนะครับที่ได้แชมป์โลกเฮฟวีเวทถึงสามสมัยนะครับ ส่วนนี้ครับ นักชกจากบัลติมอร์ครับสหรัฐอเมริกา เจ้าของตำแหน่งแชมป์โลกในวันนั้นนะครับ จากเมืองบัลติมอร์ในรัฐแมริแลนด์ครับ วันนั้นขึ้นเวทีด้วยน้ำหนัก สองร้อยสามสิบหก ปอนด์นะครับ สถิติชนะ สามสิบห้า แพ้ สอง น็อก ยี่สิบเก้า ครับ ป้องกันตำแหน่งแชมป์โลกเป็นครั้งแรกเลยครับนับตั้งแต่แย่งมาจากเลนน็อกซ์ ลูอิส เจ็ด เดือนก่อนหน้าไฟต์นี้ครับ ฮาซิม ราห์มานครับ อย่างที่เรียนครับว่า ไฟแรกนี่มา เลนน็อกซ์ ลูอิสนี่ ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะครับว่าเหมือนติดประมาทครับ ระหว่างซ้อมนี่ก็ไปรับจ็อบเล่นภาพยนตร์ซะด้วยนะครับ เรื่อง Ocean's Eleven ครับ อ่าแล้วก็กว่าจะเดินทางไปถึงแอฟริกาใต้นี่โอ้โหล่วงเข้าไปก่อนชกไม่กี่วันนะครับ ขณะที่ฮาซิม รักมาเนไปปักหลักซ้อมอยู่ที่แอฟริกาใต้เป็นเดือนๆครับแล้วก็ สุดท้ายช็อกโลกครับขวาโป้งเดียวครับแย่งแชมป์โลกมาจากลูอิสได้สำเร็จนะครับ ก็อย่างที่เรียนไปครับว่าไฟแรกของคู่นี้นี่เป็น พลิกล็อกแห่งปีของนิตยสารเดอะริงเลยครับในปี สองพันหนึ่ง นะครับ อย่างไรก็ตามเจ็ดเดือนต่อมาครับทั้งคู่แก้มือกันครับ ยกที่หนึ่งครับ กรรมการบนเวทีวันนั้นโจคอเตสนะครับ รามานี่แพ้สองไฟต์ก่อนหน้านี้คือแพ้เดวิดตูอากับแพ้ โอเล็กซ์มัสกาเยฟนะครับเอาละครับขวาครับลูอิส ช่วงชกยาวกว่านะครับวันนั้นลูอิสนี่มาแน่นหนักสองร้อยสี่สิบหกปอนด์นะครับเรียกว่า ฟิตกว่าไฟแรกเยอะนะครับไฟแรกนี่ลูอิส หนักถึงสองร้อยห้าสิบสี่ปอนด์นะครับซึ่ง เป็นน้ำหนักที่เยอะที่สุดในชีวิตการชกมวยของเขาแล้วนะครับณนาทีนั้น เรียกว่าอ่อนซ้อมด้วยครับแหมห่วงเล่นหนังด้วยครับประมาทไปหน่อยครับ แต่ว่าหลังจากนั้นนี่ลูอิส ให้สัมภาษณ์สื่อมาตลอดนะครับว่าที่เขาแพ้รามาในไฟแรกนี่ก็คือ lucky punch นะครับแหมหมัดฟลุกนะครับว่ากันอย่างนั้น คู่นี้นี่ก็ ไฟที่สองนี่กว่าจะเกิดขึ้นได้นะครับแหม ถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาลนะครับว่ากันอย่างนั้น เพราะว่ารามานี่ อ้าวแล้วก็โดนแย็บซ้ายไปหมัดหนึ่ง หลังจากชนะ ลูอิสในไฟแรกแล้วนี่โอ้โหเรียกว่า ราชรถวิ่งมาเกยครับดอนคิงจับเซ็นสัญญาแล้วก็ ได้รับข้อเสนอจากทั้งโชว์ไทม์แล้วก็ เอช บี โอ นะครับซึ่งเป็น เอ่อเคเบิลทีวีนะครับที่ถ่ายทอดสดทาง pay-per-view เจ้าดังเนี่ยนะครับพยายามต้องการจะเซ็นสัญญากับเจ้าตัวแล้วครับ ทั้ง ก็เรียกว่ามีไฟสำคัญสำคัญที่ทั้งสองค่ายนี้รอจะป้อนให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นต่อยกับไมค์ไทสันหรือว่าแชมป์ ดับเบิลยู บี เอ ในตอนนั้นอย่างจอห์นรุยส์นะครับ อือเอาละครับแลกแยบกัน ประมาณนี่วันนั้น อายุแค่ยี่สิบเก้านะครับ ขณะที่ลูอิสวันนั้นสามสิบหกแล้วนะครับ มวยหนุ่มครับโคหนุ่มไม่กลัวพยัคฆ์เลยครับประมาณเคยชนะมาแล้วด้วยนะครับยิ่งไม่กลัวไปใหญ่ อย่างที่เรียนค้างกันไว้เมื่อสักครู่นะครับว่าแหม กว่าจะตกลงกันได้ครับลูอิสต้องฟ้องศาลนะครับว่าการชกไฟแรกนี่มีเงื่อนไขเอาไว้ครับว่ามี option เอาไว้แหละครับว่าถ้าเกิดพลาดท่ามาต้องให้เขาแก้มือเป็นไฟแรกเลยครับ หมดยกที่หนึ่ง ปรากฏว่าเดิมทีเนี่ยโอ้ดอนคิงจะเอารามานไปต่อยกับคนนู้นคนนี้ครับ ลูอิสฟ้องศาลครับปรากฏว่าศาลตัดสินให้ รามานต้องป้องกันแชมป์กับลูอิสนะครับหรือไม่อาจจะโดนแบนปีครึ่งนะครับ ก็จำต้องต่อยแล้วครับสำหรับฮาซิมรามานในไฟนี้ครับ ก็เป็นแชมป์โลกที่ได้ค่าตัวน้อยกว่า ผู้ท้าชิงซะด้วยนะครับในไฟนี้ ลูอิสนี่การันตีค่าตัวสิบเอ็ดล้านดอลลาร์นะครับขณะที่รามานนี่การันตีไปสิบล้านนะครับโดนขวาเข้ากกหูไปหมัดนึง ยกที่สองนะครับ ยกไฟแรกนี่แพ้น็อกยกห้านะครับลูอิส ไฟนี้นี่เรียกว่าดูครับ มุ่งมั่นมีสมาธิเต็มที่เลยครับไม่เหมือนไฟแรกครับ ถ้าใครได้ดูนี่แหมต่อยต่อยดึงดึงเล่นโอ้โหเรียกว่า <laughs> ทำเหนือนะครับ โดนโป้งเดียวครับแหมลุกไม่ขึ้นเลยครับ เอาครับทุบกันแล้วครับ <laughs> โจคอเตสต้องเตือนทั้งคู่ครับทุบท้ายทอย คู่นี้นี่ในช่วงโปรโมทไฟแก้มือนี่ เรียกว่าถากถางกันไปกันมาครับถึงขั้นสาวกันออกรายการทีวีมาแล้วนะครับ แหมรามานนี่บอกว่าลูอิส ไปฟ้อง ศาลนี่แหม ออกแนวไม่ใช่ลูกผู้ชายเต็มตัวแล้วครับเรียกมันเป็นเพศที่สามไปนู่นเลยครับ ลูอิสโกรธครับ สาวกันออกรายการเลยครับแหมไปเรียกว่าออกทอล์กโชว์ของ อี เอส พี เอ็น นะครับ สตูสเตอร์ที่พังอุตลุดไปหมดเลยครับ เพราะฉะนั้นนี่ไม่มีญาติดีกันครับคู่นี้ ลูอิสนี่ยาวกว่าเยอะนะครับรามานนี่ ต้องเข้าถึงตัวให้ได้นะครับไม่งั้นลำบากลูอิส กดคอครับ
Some of the jabs that Lewis is landing are the hardest
ไฟแรกนี่ ขึ้นเวทีลูอิสเป็นต่อยี่สิบหนึ่งนะครับ แต่ไฟนี้นี่ลดราคาลงมาหน่อยครับลูอิสยังได้รับการวางตัวเป็นต่อนะครับแต่ว่าเหลือแค่ห้าสองนะครับ เรียกว่า ไม่ประมาทพลังกำปั้นของรามานเลยครับไฟแรกนี่มีบทเรียนมาแล้วครับจ้วงขวาไปทีหนึ่ง รามานยังเฉยๆครับ
This is indeed a very aggressive jabbing performance by Lewis. And you saw him jab
เดินเบียดเข้าไปครับฮาซิมรามาน
the right hand over the top, George. He loves to hide the right hand.
เป็นประเภทที่ว่ามา มาแลกกันนี่ไม่เคยกลัวอยู่แล้วรามานนี่ขอคนละทีครับ คุณทีผมทีนี่แหมเข้าทางนะครับลูอิสนี่ไม่ปะทะเลยครับ ไม่เสี่ยงโดยไม่จำเป็นเลยครับกลัวจะประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเหมือนกันนะครับ วนซ้ายวนขวาแล้วก็กระแทกแยบ แหมรามานเข้าถึงตัวลำบากหน่อยครับโดนขวา
He's got his body, got Lennox back on the rope.
ดูครับไม่ปะทะเลยครับรามานที่แหม ไล่ไปไล่มา
Lennox is in an excellent position now.
ชักเบื่อครับผายมือ
Stay in the middle of the ring.
ยิงขวาหมดยก ที่สอง
Lennox misses with a big left hook as round two comes to a close. sixty-eight jabs in the first two rounds. He's never lost a fight
ยกที่ สามครับดูกันต่อครับ
in which he's averaged thirty jabs per round.
เรียกว่า
Through
ลูอิสนี่สอง
round two, by CompuBox numbers of seventy-two total connected punches, fifty-five a jab.
ยกแรกนี่ แย็บแทบจะ ข้างเดียวแทบจะ ยังแทบจะอย่าง
So it has been a jabbing contest up to a point, but Lewis did land the one big right hand in round number one.
เดียวเลยด้วยซ้ำนะ ครับนี่ครับ อาศัยช่วงชกที่ ยาวกว่าครับ กระแทกแย็บ ประมาณยังเข้าไม่ติด
And he drew blood, so perhaps
ดูครับ เดินทื่อไม่โยกศีรษะเข้าไปนี่ก็เข้า
Rahman got under Lewis's skin with the taunting,
ถึงตัวยากหน่อย ครับ กระแทกแย็บ
but Lewis got under his skin with a punch.
จากไฟแรกนี่
Lewis's corner told him, don't worry about the left hand.
หลายคนเรียกว่าเขาคือบัสเตอร์
Don't worry about the hook.
ดักลาสของ ทศวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเลยครับ
Just stay out of the right hand. That's your harm's way. And Lewis is doing a good job, but you gotta step back to your left every now and then and make him throw the hook.
อของ ศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ขออภัย เรียกว่าพลิกล็อกขนาดนั้นนะครับ
Make Rahman throw his hook.
แต่ว่าไฟนี้ ต้องดูครับเปิดโอกาสให้ลูอิส
Rahman doesn't seem to have any confidence in those good, strong left hooks.
แก้มือนะครับ ลูอิสนี่ ตอน เป็นแชมป์โลกสมัย
What do you want to do is make him throw it.
แรกก็เสียแชมป์แบบพลิกความคาดหมายแบบนี้มาแล้วนะครับ
Just make him do it.
Rahman contends in sparring his left hook is getting better,
แพ้น็อกโอลิเวอร์แมค คอร์คา บ้านที่ อังกฤษเลยครับแพ้แค่ยก
but he's been a one two fighter through most of his career.
สองนะครับ แต่ว่าในภายหลังก็ทวงแชมป์โลกกลับคืนมาได้ครับ
Jab, right cross.
แล้วก็มาเสียรักมานครับ
Matter has Lewis. There's a left hook by Lewis, and it lands.
ถ้าวันนี้ เขาชนะอย่างที่เรียนครับจะเป็นแชมป์โลกเฮฟวีเวทสมัยที่สาม
It hurt.
อีกคนนึงครับต่อจากมู
Not only did it land, it hurt Rahman.
ฮัมหมัดอาลีนะครับ
Now you don't want to get too overconfident with a guy who's knocked you out.
ไม่ประมาท เลยครับดูครับลู
Keep the hurt on, keep the rounds coming.
อิส ไม่ปะทะโดยไม่จำเป็นครับ เข้าใกล้นี่ กอดกดเอาไว้ครับ
Rahman trying to pound to the body
อาศัย สภาพร่างกายสรีระที่ได้เปรียบเลยครับ
as he gets in close.
ยิง ขวาติดแขนครับลูก
Lewis lands another stiff jab, and Rahman backs back out.
นี้ พยายามจะหาช่องเข้าครับเบียดเข้ามาครับประมาณ ฮุกซ้าย ไม่โดน
There's the hook. Make him throw those hooks.
ดูครับ
Lewis is doing a good job of that.
และลูอิสนี่ ไม่ใช่มวยเฮฟวีเวทที่ช้าเลยครับตัว ใหญ่ก็จริงนะครับ
He seems for the moment, George,
โดนขวา <laughs> โอ้โหเกือบไปครับลูกนี้
to have nullified Rahman's right hand. How's he doing it?
ต้องถอยเลยครับ ประมาณ
He's hurt him from long range, as we said earlier.
ขว้างมาจาก ด้านหลังเลยนะครับลูอิส
Hits him with a good right hand and never tries to finish it.
นี่ โอเวอร์เฮดขวาเนี่ยครับ
This is not a Lennox Lewis who is especially defensive.
กระแทกแยบ
He's, he's boxing and punching.
ประมาณนี่ ต่อยทรงนี้ลำบากแน่นะครับ เป็นเป้าหมัดเลยครับ
This is a Lennox Lewis who's commanding the space in the ring in exactly the same way he did not do it in South Africa.
นี่แผนการชกรูปเกมนี่
Rahman can still reel this fight in, but he's gonna have to get Lennox Lewis on those ropes
แตก ต่างกับไฟแรกที่แอฟริกาใต้ อย่างสิ้นเชิงนะ ครับ
and make him, now you go,
เอา โดนซ้ายละมาในหมัดหนึ่ง
make him make, make a believer out of that left hook.
Rahman finally lands a left hook there.
ไฟแรก นี่มา
Lennox's knees are trembling already because of a left hook.
มั่นใจเกินไปครับสำหรับลูอิสนี่
He's holding a little bit this time, Lennox Lewis.
ทำเป็น เล่นไปหมดนะครับ
That left hook
สมาธิก็น้อยหน่อยครับ
rung his bell.
ยืนแยบ ดูครับ
But the jab comes back.
ที่คิ้วซ้ายของรามานี่
And when Lewis doubles up and triples up on the jab,
มี แผลปริๆออกมาแล้ว นะครับ ขวา
he keeps the space between himself and Rahman.
ปลายยกแล้วครับ
Lewis,
Rahman jabbing to the body again.
Lewis' hands are down. He's close to the ropes. What more can you ask for if you're Rahman?
กระแทก แยบหน้า หงายเลยครับแม่รามาดูเข้าไม่ติดครับหมดยก
Champion. He is not being out-hit
นี่คือ บรรยากาศภายนอก ครับของมัณฑะเลย์
by him.
เบย์
First three rounds have followed the Lewis plan, particularly in the sense that he's throwing the jab with great frequency, averaging thirty-four jabs per round.
รีสอร์ทแอนด์คาสิ โนในลาสเวกัสนะครับสังเวียนชกในวันนั้น ยกที่ สี่ครับดูกันต่อมวยคู่นี้กำหนดสิบสอง
He landed seventeen out of thirty-four jabs in round three.
ยก นะครับแต่ว่าแหม
That's a great statistical indicator for Lewis from top of your box.
ระฆังเริ่มยก ห้าไม่ดังนะ ครับว่ากันอย่างนั้นจบที่ยก นี้ครับ
Harold Lederman, how'd you score the first three rounds?
ยกห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ไม่มีครับแล้วจบแบบ ที่เรียกว่า เด็ดขาดจริงๆนะครับมาติดตามดูกันให้ดีครับหนึ่งสองติดไหล ขยับเข้ามา รามานขวากอดเอาไว้ครับ
Another thing, in all the exchanges, Lennox will get off first.
โยกอเตสนี่ห้ามวยเฮฟวีเวทก็เหนื่อยหน่อยครับตัวใหญ่ครับ ลูอิสนี่โอ้โห รวมๆสองร้อยห้าสิบปอนด์เอาแล้วครับโดนขวาแล้วมาในหมัดหนึ่ง
And perhaps by way of trying to ask his fighter to be even more aggressive, Emanuel Steward between rounds said to Lennox Lewis, Lennox, this man can't counterpunch. Go get him.
Yeah, but the one thing that lives in Lennox Lewis' head,
ระหว่างพักยก นี่เอมมานูเอลสจวตนะครับซึ่งเป็น เทรนเนอร์ของลูอิสนี่ก็
Yep.
บอกให้ลูก ศิษย์ของตัวเองนี่ระวังหมัดสวนครับ
Can't take that away from him.
You know, even his own corner
ไฟ แรกนี่เรียกว่าโดนเต็มๆเข้าไปแล้วถึง ถึงขั้นชักไปแล้วนะครับ
said to him, uh, to Rahman, if he punches, just keep your hands high.
ถอยถอยเข้า เชือกนี่เรียกว่า เด้งออกมา twin action ครับโดนขวาเข้าไปเต็มครับหนึ่งสองครับลูอิสโอ้โหเต็มเต็มครับ
They're telling him not to counterpunch.
Will Rahman get up
หงายตึงเลยครับละมาน เอาเลยครับ
or have the tables been turned?
โอ้ไหวไม่ไหว ครับ
Is it reversed?
นี่นะครับโอ้โห แปดเก้าครับสิบเรียบร้อยครับโอ้โหลุกไม่ขึ้นครับฮาซิมรักมานครับ
Revenge.
โอ้เป็นนั้นว่านี่แหละครับเลนน็อกซ์ลูอิสครับล้างแค้นได้แบบทบต้นทบดอกเลยครับ
Captured his revenge, and now it's Rahman complaining in the corner
สมบูรณ์แบบครับ เป็นหมัดน็อกที่ เฉียบขาดแล้ว
that he didn't get
ก็โอ้โหรุนแรงเหลือเกินครับ
the full count.
ดูครับฮาซิมรา มานครับ
Lennox Lewis fought
แพทย์ต้องขึ้นมาดูนะครับ
a virtually perfect
โอ้โหด้วยเวลาหนึ่งนาทียี่สิบเก้าวินาทีของยกที่สี่นะครับ ทวงบัลลังก์แชมป์โลก กลับคืนได้สำเร็จนะครับสำหรับเลนน็อกซ์ลูอิสนะครับ
Emanuel Stewart asked him to attack. He did, and he got the result they were looking for.
วันนั้นนี่
George, what did you think of the stoppage?
ชิงกันแชมป์โลกดับเบิลยู
You know what happened?
บีซี
Lennox Lewis let an ordinary fighter beat him in Africa.
ไอ บี เอฟ แล้ว ก็ ไอบี โอนะครับ
He came back.
รวมถึง
This is what some of his supporters thought he could have done to Holyfield
แหม เรียกว่าตำแหน่ง Lineal Championship เลยครับเรียก
if he had decided to be more aggressive.
ว่าแชมป์ ดูครับโอ้โหภาพ
Rahman totally out of position after the left, and the right hand was good night.
ซ้าย หมัดแรก นี่รามาน ยื่นการ์ดออกมานะครับปรากฏว่าลูอิสนี่
He did it by long range.
ต่อยข้ามแขนไปเลยครับหมัดขวา
That's most important. He didn't try to close in.
ดูครับ
Everything was out in the open.
เต็ม กรามเลยครับ
That's the way you want to fight a punch.
หงายตึงลงไปนี่ จริงๆไม่น่าลุกแล้วนะครับ
And he set it all up with the left hand by firing aggressively, keeping his left hand in Rahman's face,
รามานนี่ยังจะ พยายามลุกขึ้นมาครับแต่ ว่าประสาทการทรงตัวไม่ทำงานนะ
mixing in the left hook every once in a while with the jab.
ครับ
He changed it up here.
โอ้โห ดูครับ
Instead of jab and right hand, it was hook and right hand.
เต็มเต็ม เลยครับ
And you know what? The old saying, never follow a puncher around.
หลังจากไฟนี้นี่ลูอิสก็ไปเปิดศึกซูเปอร์
And Rahman did.
ไฟท์กับไมค์ไท
Rahman made the fatal mistake.
สันนะครับแล้วก็ เอาชนะไป
I'm gonna follow you no matter what you jab me or what, I'm gonna follow you.
ก่อนที่จะชกไฟท์สุดท้าย ในชีวิตนะครับเอาชนะวิตาลีคลิชโก้แบบ
Well, Rahman has spent months saying he had no respect for Lennox Lewis.
หืดจับแล้วก็แขวน นวมไปนะครับ
He went into the ring and showed he had no respect for Lennox Lewis, and he paid the price.
ส่วนรามานี่ ต่อยมาอีกยาวนาน ครับแล้วก็มี โอกาสชิงแชมป์ โลก
It happened to Lennox Lewis in the same fashion.
บ้าง นะ ครับแต่ว่าก็ไม่ประสบ
He had no respect for Rahman,
ความสำเร็จอะไรนะครับ
and he tasted
So now they're even. Fifth round knockout for Rahman in South Africa.
ดูครับ โจเตสนับ ลุกขึ้นมาเหมือนจะลุก ได้ครับแต่ว่า
Fourth round knockout for Lewis here.
แม่มันยืนไม่อยู่ครับเอาละครับ
Ladies and gentlemen, we have the time of one minute twenty-nine seconds in round number four.
ประกาศ ผลการแข่งขันอย่างเป็นทางการครับ หนึ่งนาทียี่สิบเก้าวินาที ของยกที่สี่ครับเลนน็อกซ์
Our referee in charge, Joe Cortez, reaches the count of ten.
ลูอิสล้างแค้นครับเอาชนะน็อก เอาท์ฮาซิม ระห์มานยกที่สี่
The winner by way of knockout.
แย่งแชมป์โลกเฮฟวีเวทกลับมาครองได้เป็นสมัย
He is now the three-time heavyweight champion of the world,
ที่สามนะครับ นี่ครับ ล้างแค้นได้อย่างสะใจเลยครับสำหรับเลนน็อกซ์ ลูอิสนะครับ
Lennox Lewis.
เอาละครับและนี่ก็คือไฟต์คลาสสิกประจำสัปดาห์นี้ครับสัปดาห์หน้าจะเป็นคู่มวยโลกแห่งความทรงจำคู่ไหนโปรดติดตามนะครับสัปดาห์นี้หมดเวลาลาไปก่อนสวัสดีครับ
Final copy of